ด้านของรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้านะคะพลตรีสุพัฒน์วิชิตการค่ะ ก็ได้เปิดนะคะการฝึกอบรมแนะนำสาธิตการใช้เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆ
ครับหนึ่งสองสาม
และโปรแกรมตรวจสอบข้อมูลบุคคลและยานพาหนะนะคะโครงการนี้เนี่ยก็ทำตามแผนงานโครงการจัดหาคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเพิ่มเติมเพื่อขยายเครือข่ายและก็เพิ่มประสิทธิภาพในการตรวจสอบข้อมูลบุคคล
อาเชิญ ใครจะถ่าย หนึ่งสองสาม ครับ
และก็ยานพาหนะให้กับหน่วยงานในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วย ซึ่งทางกอรมนภายในราชอาณาจักรเนี่ยนะคะได้อนุมัติแผนงานนี้ โดยจะดำเนินการฝึกอบรมให้กับเจ้าหน้าที่ประจำหมวดปืนเล็ก หมวดลาดตระเวนแล้วก็กองร้อยทหารพรานจากหน่วยเฉพาะกิจหมายเลขสองนะคะ
หนึ่งสองสาม
แล้วก็หน่วยเฉพาะกิจการ
ใครจะถ่าย
ทหารพรานที่
พี่จะถ่ายไหม
สี่สิบถึงสี่สิบเจ็ด ด้วยนะคะ เห็นบอกว่าแบ่งการฝึกอบรมเป็น สาม รุ่นรุ่นละ สอง วัน แล้วก็ผู้เข้ารับการอบรมทั้งสิ้นประมาณ ห้าร้อยเก้านายนะคะ ตอนนี้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นอาจจะต้องอาศัยอุปกรณ์เครื่องมือ ไอทีแล้วก็ไฮเทคเข้ามาช่วยด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะมาดูบรรยากาศเรื่องของช่วงหาเสียงเลือกตั้งสักนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็การเตรียมความพร้อมโดยเฉพาะเลือกตั้งล่วงหน้าด้วย ซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ค่ะคุณสัญชัยณรงค์เนี่ยก็บอกว่าตอนนี้การวางแผนในการเตรียมรับสถานการณ์ภายในอำเภอพนมหากเกิดความรุนแรงในช่วงมีการเลือกตั้งเนี่ยก็เตรียมความพร้อมรับสถานการณ์ไว้เรียบร้อยแล้ว
นี่แหละนี่แหละ
แผนอพยพก็ซักซ้อมแล้วด้วย
หนึ่งสองสาม
ถ้าเกิดสถานการณ์ที่ไม่ปลอดภัยมีการปะทะหรือการสู้รบเนี่ยก็จะอพยพไปอยู่ตามที่ปลอดภัยที่กำหนดไว้ให้ ถ้าในวันเลือกตั้งมีการ